เคนะครับก็นั่นก็คือผลการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนน
ครับผม
นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเอาสักข่าวสองข่าวก่อนจะไปสู่ช่วงที่สอง
เอาเลยเอาของพี่ก่อนเลย
นะครับอ่ามีข่าวเกี่ยวกับแอนดี้แคโรนะครับอดีตศูนย์หน้าของนิวคาสเซิล
ครับผม ครับ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังจริงๆยังอยู่สัญญาในสัญญากับลิเวอร์พูลอยู่แต่ว่าเขาเขา
ครับ ไม่อยากกลับแล้ว
เออไม่อยากกลับเขาไปค้าแข้งที่อัปตันพาร์คกับเวสต์แฮมนะครับเขาก็ออกมาพูดมันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขานะครับเขาบอกว่าการมาที่นี่เนี่ยเขาได้รับก็หมายถึงว่าเวสต์แฮมนะการมาที่เวสต์แฮมเขาได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นและเขาก็ทำประตูได้
ใช่เขาไม่อยากไปกลับไปสร้างกระแสแล้วไม่อยากกลับไปสร้างกระแสอีกแล้ว
แล้วเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำกับเขาเหมือนเหมือนเขาไม่ใช่นักเตะที่ทีมชาติอังกฤษเลยไม่ให้ลงนะแล้วก็อยู่ๆซื้อเข้ามาแพงก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีม
ใช่ ใช่ ใช่แล้วสร้างกระแสให้ตัวเองดังมากดังมากแล้วเอามาดอง
เออ ใช่นะครับ
ใช่ไหมใครจะอยากอยู่
อืมนี่นแหละก็เก็บมาฝากกันสำหรับยอดศูนย์หน้าอดีตยอดศูนย์หน้า
อืม ไอ้ยอดสุน่า
นะแต่เขาก็ยังเขายังติดทีมชาติอังกฤษอยู่นะหนอกถ้าเขาไม่เจ็บ
เขายังมีประโยชน์นะเขาอยากอ่ะอย่างย้ายมาเวสต์แฮมช่วงแรกๆโอ้โหเรียบร้อยเลยเป็นไง
อืม อ่า มงเช็ดมงอ่า
มงเสยไปเรียบร้อยเลย
อ่าเขาก็ออกมาพูดว่าลิเวอร์พูลนี่ไม่ให้โอกาสเขาเองไม่ใช่ว่าฟอร์มเขาไม่ดี
ใช่ แล้วทีมใครโดน
นะครับ นะ
<laughs>